หลายคนถามผมว่าทำไมถึงอยากเป็นนักบิน ทำไม ทั้งที่รู้ว่าต้องใช้ความพยายามมากขนาดไหน ตอนยังเป็นเด็กผมได้แต่มองท้องฟ้า และสงสัยว่าข้างบนนั้นมีอะไร มีห้องทำงานที่วิวสวยที่สุด โต๊ะทำงานที่ทันสมัยที่สุด ชุดทำงานที่ดูดีที่สุด แต่ความจริงมันมีมากกว่านั้น มีสิ่งที่ต้องเรียนรู้มากมาย มีประสบการณ์ที่ถูกถ่ายทอดจากผู้เชี่ยวชาญ มีเรื่องราวที่ไม่เคยพบเจอ มีโอกาส ความมุ่งมั่น แรงผลักดัน และทุกครั้งที่ก้าวออกไป มีความท้าทายใหม่ๆเสมอ ที่ถามผมว่าทำไมถึงอยากเป็นนักบิน เพราะผมเชื่อว่าบนฟ้ามีอะไรมากกว่าที่คิด Thai Aviation Academy.